เมื่อพูดถึงเครื่องประดับไทย หรือว่าเครื่องประดับของทางร้านพูนทรัพย์แล้วค่ะ จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเครื่องประดับของทางร้านเราจะทำมาจากวัสดุที่ใช้งานทองเหลืองในการขึ้นตัวเรือนเกือบทั้งหมด โดยทองเหลืองค่ะ จะมีคุณสมบัติพิเศษแล้วก็คุณสมบัติเฉพาะ ที่ทำให้เครื่องประดับมีความงดงามแล้วก็ทนทานมากๆ ทั้งยังมีความยืดหยุ่นสูง สามารถนำมาขึ้นรูปเป็นเครื่องประดับได้หลากหลายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือมีสีสันที่คล้ายกับทองคำมากๆ ทำให้เป็นที่นิยมในการนำมาสร้างสรรค์เป็นเครื่องประดับค่ะ มีความสวยงาม แล้วก็ยังมาในราคาที่คุ้มค่าอีกด้วย โดยทางเรานะคะ จะเลือกใช้เฉพาะช่างฝีมือผู้ชำนาญการในการออกแบบค่ะ ขึ้นบล็อกขึ้นเรือนต่างๆ รวมทั้งออกแบบลวดลายแล้วก็ฉลุลายมาให้ด้วยงานฝีมือทั้งหมดทุกขั้นตอน พร้อมทั้งเคลือบทองค่ะ โดยใช้มาตรฐานเดียวกันกับร้านทองทั่วๆไปเลย นำมาชุบหรือว่าเคลือบลงบนผิวของวัสดุอย่างงานทองเหลืองนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม และก็ความหรูหราให้กับเครื่องประดับของเรานั่นเอง
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย